การสอดเครื่องช่วยหายใจเข้าไปให้คุณพ่อ แต่เนื่องจากปอดเนี่ย ได้รับการผ่าตัดมาทั้งสองข้างนะครับ เครื่องเครื่องช่วยหายใจเนี่ยมันก็ อัดลมเข้าไป นะฮะช่วยหายใจ ทำให้ปอดคุณพ่อเนี่ยแตก ผมก็มาทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะฮะว่าการเสียชีวิตเนี่ยมัน มันไม่ปกติแล้ว คุณพ่อไม่ได้เสียชีวิตเพราะการผ่าตัด คุณพ่อฟื้นแล้วหลังจากนั้น มันก็มีประเด็นอยู่ สามสี่ ประเด็นนะฮะที่ผมสงสัยกับทางครอบครัวนะครับ
ข่าวร้ายจากห้อง ไอ ซี ยู ในคืนวันที่คุณพ่อวิทยาศุภพรโอภาสพักฟื้นหลังการผ่าตัดรักษามะเร็งปอดเป็นเรื่องทั้งเศร้าที่สุดของเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดของครอบครัวนะครับเพราะคุณเป้สุภวิทย์ศุภพรโอภาสลูกชายต้องสูญเสียคุณพ่อไปอย่างคาใจ แต่ซ้ำกว่านั้นเมื่อทางโรงพยาบาลปฏิเสธว่านั่นคือการรักษาที่เป็นไปตามมาตรฐานอย่างดีที่สุดแล้วครับ ขัดแย้งกับข้อมูลที่ลูกชายได้รับจากแพทย์ในคืนเกิดเหตุว่าปอดที่ได้รับการผ่ามานั้นทนแรงดันของเครื่องช่วยหายใจไม่ได้ทำให้ปอดฉีกออกแล้วก็มีเลือดออกมากจนไม่สามารถผลิตออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเพียงพอนะครับตรงกับสาเหตุการเสียชีวิตที่ระบุว่าสมองตายครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาให้ครอบครัวต้องออกมาขอคำตอบจากทางโรงพยาบาลอีกรอบซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุครับติดต่อกันเพียงหนึ่งครั้งโดยปราศจากความรับผิดชอบใดๆครับ คนที่เสียใจไม่แพ้คนในครอบครัวเลยก็คือเพื่อนสนิทครับอย่างคุณเป็ดเชิญยิ้มเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนร่วมออกรอบตีกอล์ฟครั้งท้ายๆในชีวิตของคุณวิทยาศุภพรโอภาสเมื่อปลายเดือนมีนาคมครับก่อนที่คุณวิทยาจะเข้าสู่การประเมินรักษากับแพทย์เพราะตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะแรกซึ่งยังไม่แสดงผลทางร่างกายหรือว่าสุขภาพครับหากแพทย์เองประเมินให้ผ่าตัดปอดทั้งสองข้างในวันที่สามเมษายน ซึ่งครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่าการผ่าตัดปอดพร้อมกันทั้งสองข้างทั้งที่คุณวิทยาเองมีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วสมควรหรือไม่ครับอีกทั้งโรงพยาบาลยังต้องยืมเครื่องพยุงปอดและหัวใจมาจากโรงพยาบาลอีกแห่งแสดงถึงการขาดเครื่องมือและไม่ได้เตรียมความพร้อมมากพอให้กับการรักษา เมื่อพ้นระยะวิกฤต สี่สิบแปด ชั่วโมงอย่างไร้ปาฏิหาริย์ครับเพราะว่าคุณวิทยาไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยก่อนจะสิ้นลมไปในวันที่ สิบแปด เมษายนทำให้ครอบครัวข้องใจกับการรักษานับจากนั้นครับ
การใช้เครื่องหายใจช่วยหายใจ จนแผลพ่อที่ผ่าตัดมาเนี่ยปอดฉีกออกมามีเลือดออก ทำถูกต้องเปล่า น่าจะต้องรู้ว่า ปอด ได้รับความเสียหายจากการผ่าตัดมาแล้ว แล้วทำแบบนี้ขั้นตอนถูกต้องไหม นะจนทำให้สมองเนี่ยขาดออกซิเจนเพราะว่าปอดเสียหายผลิตออกซิเจนไม่ได้ นะครับ จนถึงขั้นวิกฤตที่เกิดขึ้น ข้อที่สี่ เมื่อคุณพ่อเข้าสู่อาการโคม่าวิกฤตแล้วเนี่ย จะต้องใช้เครื่องพยุงปอดและหัวใจคือเครื่อง เอ็กโม เนี่ยนะครับ เพราะเมื่อปอดวิกฤต เครื่อง เอ็กโม เนี่ยก็ทำงานแทนปอดนะครับ ก็จะช่วย ให้ออกซิเจนกับผู้ป่วย สมองตายก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรถึงต้องรอเครื่องเอ็กโมนานขนาดนี้
นะครับเรื่องกฎหมายก็ว่ากันไปแต่เรื่อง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 สิ่งเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นใน moment ของผมที่ผมเจอพี่วิทยาวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนั่นคือ moment ของผมว่าคนที่แข็งแรงอย่างเงี้ยคนหิ้วเป้ขึ้นไปเดินเข้ามาโรงพยาบาลแล้วผ่าตัด และอยู่อีกสิบกว่าวันสองสองสัปดาห์แล้วเสียชีวิตอ่ะ ถูกไหมไม่ใช่คนที่มารถ ambulance มาหรือว่านั่งรถเข็นไป หรือประคองเข้าไปในโรงพยาบาลไม่ใช่สปายเป้เดินเข้าไปกูจะไปผ่า นึกออกไหมมัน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 แตกต่างทำไมเรารู้สึกว่าผมไม่เชื่อไงฮะผมไม่เชื่อในในในสิ่งที่เกิดขึ้น
สุดท้ายการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับจบลงด้วยการรอผลชันสูตรพลิกศพที่ทางครอบครัวดำเนินการไปแล้วครับและก็จะทราบผลใน สี่สิบห้า วัน หลังจากนั้นจะประเมินกันต่อว่าจะดำเนินการต่อกับทางโรงพยาบาลอย่างไรครับเพราะแต่เดิมเป็นโรงพยาบาลที่คุณวิทยาศุภพรโอภาสเชื่อใจให้ทำการรักษา เนื่องจากเคยหายจากมะเร็งลำไส้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนนะครับจนมาครั้งนี้หมดค่ารักษาไปกว่า สอง ล้านบาทและเสียชีวิตครับ เบื้องต้นมีเพื่อนสนิทของคุณวิทยาที่เป็นทนายความจะมาจัดการทางด้านกฎหมายให้และจะเตรียมหนังสือยื่นเรื่องกับแพทยสภาตรวจสอบต่อไปครับ